ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Windows Phone ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการ ตั้งค่าการเข้าถึงข้อมูลบุคคลแต่ละบุคคลนะครับ ตัวอย่างเช่น แฟนเราลูกเราหรือว่าญาติพี่น้องนะครับ เราอยากติดตามเขาอย่างใกล้ชิดเราจะทำยังไง อ่าขั้นแรกให้เราไปที่ผู้คนหรือว่า People Hub นะครับ กดเข้าไป อ่า จากนั้นก็ค้นหาบุคคลบุคคลนั้น ในรายชื่อของเรานะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่าสมมุติว่าผม จะติดตามบุคคลคนนี้นะครับ เพื่อนผมคนนี้ แต่ทำยังไง หลังจากนั้นเราก็กดตรงเข็มหมุดตัวนี้นะครับ ซึ่ง เข็มหมุดตัวนี้มันคือการ pin ศูนย์ pin ปัก pin หรือว่าปักหมุดไปไว้ที่หน้า Live Tile ของเรานะครับ เราก็กดปุ๊บอ่าเรียบร้อย รายชื่อของเขาก็จะมาที่ Live Tile ของเรานะครับ หลังจากนั้น เวลาเราจะติดตามความเคลื่อนไหวของเขาเราก็กดเข้าไปดูได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อประวัติต่างๆนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาอัปเดตอะไรใหม่บ้าง อันนี้ข้อมูลตรงนี้จะ sync ทั้งจาก Facebook Twitter แล้วก็ Account ต่างๆ ที่เรา add เอาไว้นะครับ อ่า ก็มีทั้งรูปถ่ายประวัตินะครับ อันนี้อาจจะยังโหลดมาไม่ไม่หมดนะครับ โปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงทั้งหมดเลย ก็จะสะดวกในการเข้าถึงแล้วก็การติดตามความเคลื่อนไหวของเพื่อนๆเรานะครับ แทนที่จะเข้าไปที่แอป Facebook หรือแอปต่างๆ หรือ อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ต่างๆ เราก็สามารถเข้าตัวนี้ได้เลย ยังไงก็เพื่อนๆก็ไปลองดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ